งานฝีมือของคนไทยนั้นนะคะก็สามารถสร้างงานเสริมรายได้ให้กับครอบครัว แหล่งที่วางขายนั้นก็ต้องเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อย่างเช่นตลาดนัดสวนจตุจักร ตรอกข้าวสาร บางลำพูเป็นต้นนะคะ ผู้ชมคะตลาดนัดสวนจตุจักรเนี่ยนะคะก็เป็นตลาดสารพัดนึกเลยทีเดียวที่คนไทยและคนต่างชาติชอบไปเดินเตร็ดเตร่กันนะคะเพราะสามารถที่จะซื้อสินค้าได้ทุกชนิดเลยทีเดียววันนี้รายการของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกอาชีพหนึ่งนะคะซึ่งทางร้านนี้เขาก็ได้รับเอาผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเชือกฝ้ายนะคะเชือกอย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าเชือกฝ้ายไม่ว่าจะทำเป็นหมวกเป็นย่ามเป็นกระเป๋าเนี่ยนะคะจากต่างจังหวัดเนี่ยแล้วเข้ามาส่งแล้วทางร้านที่จตุจักรเนี่ยก็จะนำมาประดับตกแต่งเพื่อที่จะได้ขายได้ราคาเพิ่มมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกิจการเกี่ยวกับเรื่องการทำสินค้าจากเชือกฝ้ายกันค่ะ ในการขายนั้นเราสามารถรับสินค้าประเภทหมวกถัก ย่าม เป้ กระเป๋าถักจากกลุ่มแม่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี โดยกลุ่มแม่บ้านเนี่ยนะคะเขาจะมีตัวแทนนำมาส่งให้ถึงที่ขาย โดยส่งสินค้าในราคาใบละประมาณ 20-30 บาท โดยผู้ขายก็สามารถตั้งเป็นศูนย์ขายส่งได้ในราคาใบละ 90 บาทถึง 120 บาท แต่การจะวางขายหน้าร้านนั้นก็ต้องมีการคัดเกรดสินค้า โดยดูจากลักษณะลายที่ถักว่าละเอียดหรือหยาบนะคะ ราคาขายก็มีตั้งแต่ 35 บาทถึง 200 บาท ตามขนาดของสินค้าค่ะ การจัดตกแต่งหน้าร้านนั้นนะคะ ก็มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยก้าวเข้ามาในร้าน การจัดควรจัดโชว์สินค้า ตำแหน่งที่เหมาะสม หาม่านมู่ลี่ไม้ไผ่มาแขวนเป็นพื้นซะก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมวกเนี่ยมาแขวนเรียงกัน ทั้งสีน้ำตาล ขาวดำ ให้หลากหลายเลยทีเดียว ถ้าจะตกแต่งหมวกให้สวยงามยิ่งขึ้นนั้นนะคะ ก็หาผ้าพันคอหรือโบผ้าที่ใช้ผูกคอหรือผูกผมเนี่ยนะคะ มาพันรอบหมวกก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับหมวกดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ที่สนใจที่จะทำหมวกถัก เป้ ย่าม กระเป๋าถักนะคะแต่ว่ายังไม่มีเงินทุนที่จะตั้งร้าน สามารถนำผลิตภัณฑ์ที่ทำนั้นนะคะ มาเสนอขายกับเจ้าของร้านได้ แต่ต้องมีฝีมือทำที่สวยนะคะ และลวดลายละเอียดสักหน่อยนึงค่ะ ทางร้านก็จะรับสินค้าเป็นเงินสด เป็นการซื้อขายขาดเลยทีเดียวนะคะ เชือกฝ้ายหรือป่านนั้นสามารถหาซื้อได้ที่โรงงานผลิตย่านดาวคะนอง และหาซื้อได้ที่สำเพ็งพาหุรัตน์ประตูน้ำ ราคาก็ตั้งแต่ 390 บาทถึง 400 บาท ซึ่งสามารถนำมาผลิตหมวกได้ประมาณ 20 ใบค่ะ